สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้นะจ๊ะสาวเจอกันมาตามเคยได้จ้ะพี่น้อง วันนี้นะคะ เมนูที่สาวเจอจะมานำเสนอคือ กุ้งแก้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ากุ้งแก้วแช่น้ำปลาแล้วก็เจอก็ใส่เป็นน้ำผึ้งด้วยนะคะพ่อพี่น้องจ๋าเข้าไปเริ่มกันเลยนะคะพี่น้องเป็นการบดเสียเวลานะจ๊ะคำแรกแหกหมานตามเคยนะจ๊ะพ่อพี่น้อง น้ำลายเจิดแตก นี่จ้ะกุ้งนะจ๊ะกุ้งโตใหญ่จ้ะกุ้งไซส์ A นะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋าไปเริ่มกันเลยจ้า แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี กุ้ง หัวกุ้งน้ำจ้า หอมแดง ลูกโดด สตอม่วนลงไปจ้า ใส่มือดีกว่านะจ้าเนาะ <laughs> ยามใดก็ใส่แต่มือนะจ้าเนาะ ล้างแล้วเด้อจ้า อันนี้จ้าพี่น้อง แซ่บ กุ้งไซส์ใหญ่ด้วยจ้าเนี่ย เห็นบ่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยเลิศ เลิศแม่นแตนเลยจ้าพี่น้อง บ่สะใจพริก หัวกุ้งนำจ้า มะระขี้นก ขมอำลำดีแท้ แซ่บจ้าแซ่บ มาเลยจ้าพี่น้องเลยยังกินนะจ้า ถั่วพูจ้า ราชินีจ้า แซ่บจะแซ่บ แซ่บพี่น้อง เคี่ยวโดนๆจักหน่อย มะระขี้นกจ้ะ มีเส้นพร้อม แซ่บจ้า กินเบิดเนี่ย เจิดศรีกินเร็วตามเคยเด้อจ้า มาเร็วไปเร็วจ้า เหนียว นุ่ม หวาน ครบรสเลยจ้า หัวกุ้งด้วย แซ่บเด้อ สตอ นี่เด้อจ้า กุ้งจ้า อ่ะ ให้ก็ได้จ้า อยากนะแม่นบ่ เอาไปจ้า <laughs> เราจะกินแทนเด้อจ้าเด้อ มีโอกาสยังกินนำกันเนาะ ได้มาแย่งกันเด้ แซ่บจ้า สะตอ หอมแดงจ้า หอมแดงกับพริก บ่สะใจ แซ่บ สภาพภูมิอากาศเป็นจั่งใดน้อจ้า ทางต่างประเทศ แซ่บ กุ้งตัวใหญ่เลยจ้า นี่ โอ้ มะเขือเทศราชินีอร่อยนะจ๊ะ หัวกุ้งก็อร่อยค่ะ ลูกโดดก็อร่อยนะจ๊ะ ครับ สะตอก็แซ่บจ้า ปัว <laughs> ย่างเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อจ้าเด้อ แซ่บอีหลีอะ อ้าว สนะ อุตส่าห์เบิ่งให้เตือนเด้อจ้า ยาวก็ได้ ขอโทษหลายๆ <laughs> หยุดบ่ได้ อุตส่าห์เบิ่งให้เจอเด้อจ้า เอาละจ้าพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิดละจ้า เกลียดไปเล่มจอ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋าที่กดมาเบิ่งให้เจิดเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง โชคดีมีชัยนะคะ ทุกคนนะคะพี่น้องขา ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า